คุณจะเติบโตขึ้นก็ต่อเมื่อคุณพร้อมที่จะรู้สึกอึดอัดและลำบากเวลาที่คุณลองทำสิ่งใหม่ๆ ประโยคนี้เป็นของไบรอัน เทรซี กูรูด้านความสำเร็จระดับโลก หรือคุณเนี่ยอาจจะรู้จักกันดีในนามของเจ้าของหนังสือกินกบตัวนั้นซะ แล้ววันนี้นะครับโอป้าหยิบยกเจ็ดหัวข้อของคนสำเร็จที่ก้าวหน้าเขาทำกันอย่างไร ซึ่งไบรอัน เทรซีก็ได้พูดไว้ในหนังสือขโมยความคิดของคนเก่งที่สุดในโลกมาฝากกันนะครับ ข้อหนึ่ง อยากก้าวหน้าต้องกล้าทำสิ่งใหม่ๆ ไม่มีใครเคยบอกว่าการลองทำสิ่งใหม่ๆนั้นเป็นเรื่องที่ง่าย ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่ท้าทายมาก และเป็นเรื่องที่คนที่ประสบความสำเร็จเขาทำกัน เพราะคนที่ประสบความสำเร็จก็คือผู้ที่ชอบทำสิ่งที่ยากและท้าทาย เพราะพวกเขารู้ดีว่ามันจะทำให้เขาเนี่ยได้รับผลลัพธ์ที่มากกว่าที่คนอื่นจะได้รับ คนทั่วไปส่วนใหญ่ไม่ค่อยกล้าลองทำสิ่งใหม่ๆ พวกเขาจึงย่ำอยู่กับที่ ในขณะที่คนที่ประสบความสำเร็จนั้นไม่ชอบทำสิ่งเดิมๆแต่ชอบทำสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา พวกเขาจึงพัฒนาก้าวหน้าและประสบความสำเร็จได้มากกว่าในเวลาเท่าๆกัน สาเหตุที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยกล้าลองทำสิ่งใหม่ๆ เพราะว่ากลัวความรู้สึกอึดอัดและยากลำบาก เราไม่ชอบทำสิ่งที่เราไม่คุ้นเคยหรอกครับ ไม่ชอบปรับตัวและไม่ชอบพยายาม คนส่วนใหญ่คิดว่าการทำสิ่งใหม่ๆคือการทำสิ่งที่เราไม่รู้ แทนที่จะคิดว่ามันคือการเรียนรู้ เราคิดว่ามันเสี่ยงที่เราจะทำไม่สำเร็จ ล้มเหลวและเสียเวลาที่สุด แทนที่จะคิดในแง่ตรงกันข้ามว่า ถ้าเราเนี่ยลองทำ ถ้าเราเนี่ยพยายาม ถ้าเราเนี่ยทำทุกอย่างอุทิศเวลากับมัน เราอาจจะได้เรียนรู้ มีประสบการณ์ และได้พัฒนาบ้าง ประเด็นก็คือ เป้าหมายของการลองทำสิ่งใหม่ๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นความสำเร็จเสมอไป มันอาจจะเป็นแค่การเรียนรู้ การหาประสบการณ์ และการพัฒนาตัวเอง แต่คนส่วนใหญ่กลัวที่จะเสียเวลา ส่วนความสำเร็จนั้นคือผลพลอยได้ จากสิ่งที่เราทำ และลองทำสิ่งใหม่ๆ ซึ่งไม่มีอะไรที่เราจะต้องสูญเสีย เพราะว่าหากเราเนี่ยยังไม่ประสบความสำเร็จ เราก็ได้รับเสมอ ก็คือประสบการณ์ มันก็แค่การลองทำบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสิ่งใหม่ๆ ซึ่งบางครั้งเราก็อาจจะประสบความสำเร็จหรือว่าล้มเหลว แต่ที่แน่ๆ เราจะได้อะไรบางอย่างจากมันเสมอ ก็คือประสบการณ์ ตรงกันข้าม การที่เราเนี่ยมัวแต่ทำสิ่งเดิมๆเรื่อยไป กลับไม่มีประโยชน์อะไรเลย มันไม่ได้ช่วยให้เราประสบความสำเร็จมากขึ้น และที่แย่ไปกว่านั้น มันอาจจะเป็นการก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ซึ่งก็จะนำเราไปสู่ความล้มเหลว ดังนั้นไม่มีเหตุผลใดที่เราเนี่ยจะลังเล หรือว่ากลัวการทำสิ่งใหม่ๆ ถ้าสิ่งเดียวที่จะเกิดขึ้นคือการได้รับบางสิ่งและโอกาสที่เราจะลองทำสิ่งใหม่ๆและประสบความสำเร็จมากขึ้น มากกว่าที่เราคิด เพราะฉะนั้นจงให้โอกาสตัวเอง ข้อสอง ชีวิตเราไม่มีวันดีไปกว่าสิ่งที่เราเป็น ไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะพร่ำบ่นกับชีวิตที่ย่ำแย่ และไม่เคยดีขึ้นเลยจริงไหมครับ ถ้าเรารู้ตัวว่าเรายังเป็นคนเดิมๆที่ย่ำแย่ และไม่เคยจะเปลี่ยนแปลง และผลลัพธ์ใดก็ตามที่เกิดขึ้นในชีวิตย่อมเกิดจากสิ่งที่เราทำตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าเราจะเสแสร้งว่าเราไม่รู้หรือว่าคิดเข้าข้างตัวเองว่าเราคู่ควรที่จะได้รับสิ่งที่ดีกว่าในชีวิตนี้ เราก็ย่อมรู้ดีว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตนั้นย่อมสอดคล้องกับการกระทำของเราเอง มันคงไม่ได้ดีกว่าหรือแย่ไปกว่าที่ควรจะเป็น การกระทำหนึ่งเดียวที่เสียเวลาก็คือการโทษว่าโชคชะตาทำให้ชีวิตเราเป็นอย่างนี้ และหวังว่าสักวันโชคชะตาจะช่วยให้ชีวิตของเราดีขึ้น เพราะความจริงก็คือโชคชะตาแทบไม่ได้มีส่วนกำหนดชีวิตเราเลย แต่เป็นเพราะตัวเราเองทั้งสิ้น ความยากจนไม่ได้เกิดจากโชคชะตา แม้จะเป็นเพราะโชคชะตาหยิบยื่นให้ แต่เป็นเพราะความไม่พยายามของเรามากกว่า เพราะมีคนโชคไม่ดีกว่าเราตั้งมากมายที่เขาประสบความสำเร็จ พวกเขาทำได้อย่างไรก็เพราะว่าความพยายามของพวกเขานั่นเองครับ ดังนั้นอย่ามัวแต่โทษโชคชะตาว่าทำให้ชีวิตของเราย่ำแย่ เศรษฐีอยู่เหนือโชคชะตาครับ คนส่วนใหญ่มัวแต่หวังว่าโชคชะตาจะช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้น เพราะความเปลี่ยนแปลงในชีวิตคนเราไม่เคยเกิดขึ้นได้เพราะโชคชะตา แต่เกิดขึ้นเพราะตัวเราเองที่จงใจสร้าง ถ้าเราอยากให้ชีวิตดีขึ้น เราจะต้องเปลี่ยนแปลงมัน และต้องเริ่มที่การเปลี่ยนแปลงตัวเองซะก่อน ลองใช้เวลาสักครู่ แล้วพิจารณาตัวเองอย่างจริงจัง ว่าทำไมเราถึงมีชีวิตแบบนี้ณตอนนี้ มีความคิดใดที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลง มีทัศนคติใดที่เราจะต้องแก้ไข มีนิสัยใดที่เราจะต้องปรับปรุง และมีข้อบกพร่องใดในตัวเราบ้าง ที่เราจะต้องพัฒนามันให้ดีขึ้น เพราะเมื่อใดก็ตามที่เราเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้เป็นคนที่ดีขึ้น ชีวิตของเราก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ไม่มากก็น้อย ไม่ช้าก็เร็ว แต่ที่แน่ๆ จะต้องมีบางสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอนครับ ข้อสาม จงนึกถึงสิ่งที่ดีที่สุดที่เราอยากจะเป็น ในชีวิตนี้ไม่สำคัญว่าเราจะเป็นใคร แต่มีสองสิ่งที่สำคัญก็คือ เราจะต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็น และต้องพัฒนาตัวเอง การยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นหมายถึง การมองเห็นข้อดีและยอมรับข้อเสียของตัวเอง ไม่จำเป็นที่เราจะต้องรู้สึกแย่กับข้อเสียของตัวเราเองครับ แค่ยอมรับมันก็พอ เพื่อจะนำไปสู่การพัฒนาตัวเอง ซึ่งหมายถึงการปรับปรุงข้อเสียของตัวเองให้ดีมากขึ้น มากขึ้น และพัฒนาข้อดีของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นต่อๆไป เราทุกคนย่อมอยากพัฒนาตัวเอง เราอยากจะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ เป็นคนฉลาด เป็นคนเก่ง และประสบความสำเร็จ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นอุปสรรคอย่างมากต่อการพัฒนาตัวเองก็คือ การมองตัวเองในแง่ลบ ทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัวครับ การพัฒนานั้นก็คือสิ่งที่เป็นบวก และจำเป็นต้องเริ่มจากจุดเริ่มต้นที่เป็นบวกด้วย ดังนั้นคนที่มองตัวเองในแง่ลบ รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ ต่ำต้อย ด้อยค่า หรือไม่มีทางดีไปกว่านี้ได้ จะไม่มีทางพัฒนาขึ้นได้ ตรงกันข้าม คนที่จะพัฒนาตัวเองไปสู่สิ่งที่ดีที่สุด ก็คือคนที่เชื่อว่าเราสามารถเป็นไปในสิ่งนั้นได้ แม้นั่นจะยังไม่ใช่ความจริงในตอนนี้ แต่ถ้าเราเนี่ยเชื่อว่าเราสามารถเป็นได้ และมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในตัวเองในแง่บวก และนั่นก็จะเป็นแรงผลักดันในทางบวก ให้เราพัฒนาตัวเองไปถึงจุดนั้นได้ในที่สุดครับ ดังนั้นไม่ว่าเราจะเป็นอย่างไรก็ตามในตอนนี้ มีข้อเสียหรือว่าข้อบกพร่องอย่างไรก็ตาม อย่ามัวแต่จดจ่อโฟกัสกับมัน นึกถึงมัน หรือว่ามัวแต่พูดถึงมันครับ ขอแค่ตระหนักรู้ถึงข้อเสียและข้อบกพร่องนั้น และพยายามพัฒนาตัวเอง ยิ่งถ้าเราชอบคิดหรือพูดคิดถึงตัวเองในแง่ลบต่างๆ มากกว่าความเป็นจริง ยิ่งต้องหยุดการกระทำนั้น เพราะว่านอกจากมันจะไม่ช่วยให้เราพัฒนาขึ้น ดีขึ้น ร่ำรวยขึ้น ยังจะทำให้เราเนี่ยกลายเป็นอย่างที่เราพูด อย่าลืมว่าความสำเร็จในชีวิตเรานั้นขึ้นอยู่ที่ตัวเรา และตัวเราจะเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราคิดว่าเราเป็น และสิ่งที่เราสามารถเป็น ดังนั้นจงตั้งเป้าหมาย นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราอยากจะเป็น และพยายามพัฒนาตัวเอง ให้สามารถเป็นคนคนนั้นได้ จงบอกตัวเองว่าเราทำได้ เราคู่ควร และเราเกิดมาเพื่อเป็นสิ่งนั้นจริงๆ สักวันหนึ่งความฝันของเราก็จะกลายเป็นจริงครับ ข้อสี่ ยิ่งคุณสอนสิ่งดีๆแก่คนอื่นมากเท่าไหร่ ตัวคุณเองยิ่งได้เรียนรู้มากกว่า เราจงสอนตัวเองมากกว่าที่สอนคนอื่น การเรียนรู้ของคนเรานั้นมีหลายวิธีครับ ไม่ว่าจะด้วยการแสวงหาการเรียนรู้ด้วยตัวเอง เรียนรู้จากประสบการณ์ พูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคนอื่น ฟังคำแนะนำดีๆ ที่คนอื่นเขามอบให้กับเรา หรือความรู้ใดๆก็ตามที่คนอื่นเขาสอนให้แก่เรา เหล่านั้นก็คือการเรียนรู้โดยการเปิดรับสิ่งที่เราไม่รู้ไม่มีประสบการณ์ แต่ก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งครับ ที่ช่วยให้เราได้เรียนรู้อย่างดีขึ้นเหมือนกัน นั่นก็คือการถ่ายทอดและแบ่งปัน สิ่งที่เรารู้ให้แก่คนอื่น หรือว่าการสอนและแนะนำสิ่งดีๆให้แก่คนอื่นนั่นเองครับ ทำไมคนที่เขาประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ ถึงไม่เคยปิดบังเคล็ดลับของความสำเร็จของพวกเขาไว้เป็นความลับ ทำไมพวกเขาถึงชอบให้ความรู้ ให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษา และสอนวิธีคิด และวิธีทำสู่ความสำเร็จให้แก่คนอื่น นั่นไม่ใช่เพียงเพราะว่าพวกเขาเป็นคนใจกว้างหรอกนะครับ ที่ช่วยคนอื่นเขาประสบความสำเร็จ หรืออยากจะทำตัวเป็นแบบอย่าง เพื่อตอกย้ำความสำเร็จของตัวเอง แต่เพราะคนเหล่านี้เขารู้ว่าการสอนคนอื่นก็คือการให้ความรู้แก่ตัวเองที่ดีที่สุดแล้ว ไม่มีอะไรดีไปกว่าการเรียนรู้สิ่งที่เราไม่รู้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ดีกว่านั้นก็คือการเรียนรู้สิ่งที่เรารู้ซ้ำแล้วซ้ำอีก เวลาที่เรารู้บางสิ่ง บางครั้งเราก็อาจจะลืมบ้าง แต่ถ้าเราเนี่ยได้บอกหรือว่าได้สอนสิ่งนั้นแก่คนอื่น ครั้งแล้วครั้งเล่า เราจะได้บอกและสอนสิ่งนั้นกับตัวเองอีกครั้งและอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นความรู้ประสบการณ์ กลยุทธ์ แนวคิด หรือข้อคิดอะไรก็ตามที่เราคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีและสำคัญต่อความสำเร็จ เราจำเป็นต้องจดจำไว้เพื่อเตือนสติตัวเอง และใช้เป็นแนวทางสู่ความสำเร็จต่อไปเสมอ ดังนั้นการสอนคนอื่นจึงไม่ใช่เพียงแค่การช่วยเหลือคนอื่นเท่านั้น แต่ยังมีประโยชน์อย่างยิ่งต่อตัวเราเอง และเราก็ควรทำทุกครั้งที่มีโอกาสด้วย ข้อ ห้า ถ้าคุณอยากมีโชคมากขึ้น จงเปิดรับโอกาสมากขึ้น กระตือรือร้นมากขึ้น และปรากฏตัวให้บ่อยขึ้น อย่ารอคอยโชค จงก้าวออกไปหาโชคที่รอเราอยู่ บางครั้งความโชคดีของคนเราไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเรื่องของการแสวงหา อาจจะไม่มีใครเคยคิดว่าเราแสวงหาโชคได้ แต่ถ้าเราเข้าใจความจริงอย่างหนึ่งว่า โชคก็คือสิ่งที่อยู่ในโอกาส เราจะรู้ว่าเราต้องการโชค เราก็ต้องแสวงหาโอกาสมากขึ้น มันก็แค่นั้นเอง ลองคิดดูง่ายๆว่า สมมติว่าถ้าเราเนี่ยอยากจะมีโชคสักอย่าง เพราะว่าเราเนี่ยอยากจะร่ำรวยมากขึ้น ระหว่างการนั่งอยู่เฉยๆ กับการลงทุนทำธุรกิจอะไรสักอย่าง อย่างไหนที่เรามีโอกาสจะมีโชคมากกว่ากันครับ แน่นอนว่าจะต้องเป็นอย่างหลัง เพราะว่าการนั่งรอคอยแล้วจู่ๆจะมีโชคเข้ามาหาเราเองนั้นเป็นไปได้น้อยมาก แต่ถ้าเราเนี่ยสร้างโอกาสบางอย่าง เพื่อเปิดประตูให้โชคเข้ามาย่อมเป็นไปได้มากกว่า ความลับของคนที่ประสบความสำเร็จและคนที่ร่ำรวยก็คือ พวกเขาไม่เคยนั่งรอคอยโชคชะตาโดยไม่ทำอะไรเลย แต่พวกเขาจะรอคอยโชคในสิ่งที่พวกเขาทำ สร้างและจงใจ วิธีแสวงหาโชคของพวกเขาก็คือ การมองหาโอกาสและการลงมือทำมากที่สุด พวกเขาทำงานหนัก เพราะพวกเขารู้ว่าโชคจะต้องเกิดจากความพยายามของตัวเองเป็นอันดับแรก ถ้าเราอยากจะมีโชค เราจะต้องลงมือทำ พยายาม กระตือรือร้น และต้องเปิดโอกาสให้โชคเข้ามา การนั่งอยู่เฉยๆก็คือการปิดประตูให้กับโชค มันคือการส่งสัญญาณบอกชีวิตว่าเราไม่ได้ต้องการโชค เพราะว่าเราไม่คู่ควรกับมัน สิ่งที่คนชอบบ่นว่าตัวเองเนี่ยไม่ค่อยมีโชค สิ่งนั้นก็คือโชคดีมีอยู่ทุกแห่งหน เพียงแต่เราจะต้องก้าวออกไปหามัน โปรโมตตัวเอง เต็มใจบอกโลกว่าฉันอยู่ตรงนี้ เราไม่จำเป็นต้องรอคอยโชค เพราะว่าโชคนั้นรอเราอยู่เสมอ เราแค่ต้องออกไปแสวงหามัน โชคนั้นซ่อนอยู่ในทุกสิ่งที่เราทำ และทุกสิ่งที่เราพยายาม และมันรอคอยที่จะปรากฏตัวเมื่อเห็นเราทำมากที่สุดและพยายาม ดังนั้นอย่ามัวแต่นั่งรอคอยโชค แต่จงขยับตัว ลุกขึ้น และลงมือทำให้มากที่สุด เพื่อให้โชคหันมามองเรา เพราะถ้าเราคู่ควรที่จะได้รับมัน เราย่อมได้รับมันไม่วันใดก็วันหนึ่ง ข้อ หก อย่าบ่นและอย่าอธิบายจงต่อต้านความยั่วยวนของการหาข้อแก้ตัวและข้ออ้าง ข้ออ้างและข้อแก้ตัวคือสาเหตุสำคัญของความล้มเหลว ถ้าเราไปพูดคุยกับคนที่เขาล้มเหลว สิ่งเดียวที่เราจะได้ยินก็คือ ข้ออ้างและข้อแก้ตัวของพวกเขา พวกเขามีข้ออ้างมากมายที่จะบอกว่าทำไมพวกเขาจึงยังมีชีวิตที่ยากลำบาก ยากจนและล้มเหลว และพวกเขาก็มีข้อแก้ตัวมากมายที่จะบอกว่าตัวเองเนี่ยได้พยายามแล้วทำดีที่สุดแล้วจริงๆ แต่ความจริงก็คือพวกเขาไม่เคยพยายาม หรือว่าไม่เคยทำมากพอ คนเหล่านี้ชอบอ้างและชอบแก้ตัวไปวันๆ พวกเขาพยายามที่จะหลีกเลี่ยงในความจริงที่ว่าพวกเขามีชีวิตที่ย่ำแย่ทุกวันนี้เป็นเพราะความผิดพลาดของพวกเขา การกล่าวโทษสิ่งอื่น หรือว่าหาเหตุผลมาอธิบายถึงความยากลำบาก ยากจน และล้มเหลวในชีวิตของตัวเอง ทำให้เราสามารถหนีพ้นจากความรู้สึกผิด แต่โชคร้ายที่เราย่อมไม่สามารถหนีพ้นผลลัพธ์ในชีวิตที่เกิดขึ้น หลังจากการกระทำของตัวเองไปได้ ไม่ว่าเราจะมีข้ออ้าง หรือข้อแก้ตัวมากแค่ไหนก็ตาม แต่ในที่สุดเราก็จะรู้ว่าสาเหตุเดียวของความล้มเหลวในชีวิตก็คือตัวเราเอง เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่รู้ตัวว่าเราเป็นพวกที่ชอบอ้างและชอบแก้ตัว เช่น เราอ้างว่าเราไม่ยอมทำบางสิ่งเพราะไม่มีเงินไม่มีเวลาไม่เก่ง แต่จริงๆแล้วเป็นเพราะว่าเราขี้เกียจต่างหาก หรืออ้างว่าเราทำบางสิ่งไม่สำเร็จเพราะว่ามันยากมันไม่เคยทำ แต่จริงๆแล้วเป็นเพราะว่าเราไม่ได้พยายามมากพอ หรืออ้างว่าเราล้มเหลวเพราะเหตุผลใดก็ตาม แต่จริงๆแล้วเป็นเพราะว่าเราเป็นนักยอมแพ้และนักล้มเลิก ข้ออ้างหรือข้อแก้ตัวเหล่านี้จำเป็นต้องถูกกำจัดออกไปครับ และเราจะต้องกล้าที่จะเผชิญกับความจริงว่า อะไรคือสาเหตุที่ทำให้เราล้มเหลว และสาเหตุนั้นจะต้องเป็นเพราะตัวเราเอง การหาข้ออ้างและข้อแก้ตัวอาจจะเป็นสิ่งที่ยั่วยวนและทำได้ง่ายที่สุดของมนุษย์ แต่มันจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดในชีวิตเรา ซึ่งเราเนี่ยก็ไม่ต้องการมัน ดังนั้นจงเริ่มที่จะกล้ารับผิดชอบ ยอมรับความจริง เลิกอ้าง เลิกแก้ตัว เลิกอธิบาย เลิกโทษคนอื่น และสิ่งอื่น แล้วให้คุณพยายามที่จะปรับปรุงแก้ไขตัวเอง ในไม่ช้าเราจะสามารถเปลี่ยนความล้มเหลวในชีวิตให้เป็นความสำเร็จได้ ข้อ เจ็ด คุณแค่ต้องประสบความสำเร็จในครั้งสุดท้ายเท่านั้น เงื่อนไขของความสำเร็จก็คือเราจะต้องล้มเหลวหลายครั้งก่อนหน้านั้น สิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือไม่มีใครที่ไม่เคยล้มเหลวก่อนที่จะประสบความสำเร็จ ทุกคนจะต้องผ่านความล้มเหลวก่อนที่จะไปถึงความสำเร็จ และไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงได้ คนที่เกิดมาทำสิ่งแรกแล้วประสบความสำเร็จอาจจะมีอยู่จริง แต่ก็มีน้อยมากนะครับ และนั่นไม่ได้หมายความว่าเขาจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำหรือสิ่งอื่นที่ทำตลอดไป แม้คนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ยังต้องล้มเหลวในวันข้างหน้าบ้าง เพราะความล้มเหลวจะอยู่เคียงคู่กันกับความสำเร็จตลอดไป จนกว่าการเดินทางของเราจะสิ้นสุดลง สิ่งหนึ่งที่คนประสบความสำเร็จกล่าวกันไว้ก็คือ ความล้มเหลวคือส่วนหนึ่งของความสำเร็จ ทุกความล้มเหลวก็คือก้าวหนึ่งของความสำเร็จ และไม่ใช่ก้าวถอยหลัง แต่คือการก้าวไปข้างหน้า ทำไมคนที่ประสบความสำเร็จจึงไม่เคยท้อแท้ ไม่ว่าพวกเขาจะล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า หรือกี่ครั้งก็ตาม เป็นเพราะว่าพวกเขาไม่เคยสนใจว่าตัวเองสูญเสียอะไรไป แต่พยายามเรียนรู้และทุกบทเรียนและประสบการณ์จากความล้มเหลวที่ได้รับมา สำหรับพวกเขา ความล้มเหลวก็คือการได้รับไม่ใช่การสูญเสีย สิ่งนี้มันไม่ใช่ตัวบั่นทอนพลังงานในการก้าวไปข้างหน้า แต่คือตัวสร้างพลังให้กับเราต่างหาก ในการที่ทำให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างแข็งแกร่งขึ้น เงื่อนไขของความสำเร็จก็คือเราจะต้องล้มเหลวก่อนหน้านั้น และยิ่งความสำเร็จนั้นยิ่งใหญ่เท่าไหร่ เราก็ยิ่งต้องล้มเหลวหลายครั้งก่อนหน้านั้น และความจริงแล้วจำนวนครั้งของความล้มเหลวนั้น ไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องนับ แต่บทเรียน ประสบการณ์ และสิ่งที่เราได้เรียนรู้ต่างหากคือสิ่งสำคัญและต้องนับ และยิ่งจำนวนครั้งของความล้มเหลวเพิ่มขึ้น สิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็ยิ่งเพิ่มขึ้นด้วย จริงไหมครับ คนที่ประสบความสำเร็จเขาจะมองความล้มเหลวในแง่ที่แตกต่างจากคนทั่วไปโดยสิ้นเชิง พวกเขามองมันในแง่บวก ยอมรับมันได้ และแม้แต่ชอบมัน เพราะเป้าหมายของพวกเขาไม่ใช่การประสบความสำเร็จแค่ครั้งเดียว แล้วล้มเหลวต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าเรายังเรียนรู้ไม่พอ แต่พวกเขาต้องการล้มเหลวต่อไปเรื่อยๆ เพื่อเรียนรู้ให้มากพอ และประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ เพียงหนึ่งครั้งในชีวิต เพราะว่าต่อให้คุณเนี่ยมีปัญหาล้มเหลวมากเพียงใด แต่ถ้าเกิดว่าคุณสำเร็จหนึ่งครั้งในชีวิตก็คือสำเร็จเลยครับ และถ้าเราคิดได้อย่างคนที่ประสบความสำเร็จทุกครั้งที่ล้มเหลวเกิดขึ้น เราจะสามารถผ่านมันไปได้อย่างง่ายๆครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับ สำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และสำหรับคนที่ชอบการพัฒนาตัวเองในด้านของศาสตร์ความสำเร็จนะครับ รวมไปถึงการที่จะใช้ศาสตร์ความสำเร็จกับธุรกิจของคุณให้มียอดขายที่เติบโต ประสบความสำเร็จในชีวิต มั่งคั่งร่ำรวย โอป้ามี webinar นะครับ หรือคลาสเรียนฟรี เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ ที่ให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนฟรีกันได้นะครับ ซึ่งเราจัดอย่างนี้มามากกว่า สาม ปีแล้วครับ ด้วย passion ที่ว่าช่วยผู้ประกอบการ โค้ช นักธุรกิจออนไลน์ และบุคคลทั่วไปที่สนใจ ก้าวสู่การเพิ่มยอดขาย สร้างอิสรภาพทางการเงิน ด้วย เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ โอป้าเองนะครับมีประสบการณ์ในด้านวงการธุรกิจเนี่ยมากกว่า สิบสี่ ปี ในฐานะผู้บริหารขององค์กรชั้นนำนะครับ เป็นคนวางกลยุทธ์ให้กับองค์กร การตลาด รวมไปถึงการออกแบบสื่อมีเดีย ปั้นทีมขาย ปั้นร้านค้า รวมไปถึงทักษะการขาย การเจรจาต่อรอง จิตวิทยาคน Manpower และแน่นอนครับ มากกว่า สาม ปีที่เราเข้ามาในออนไลน์ และเราเนี่ยช่วยผู้คนมีอิสรภาพทางการเงิน ผ่าน เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ ผลลัพธ์นักเรียนของเรานะครับ ตั้งแต่หลักแสนจนไปถึง สี่สิบ ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราเองเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์จากการเรียนรู้จากโค้ชระดับโลกหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูอ้อยนะครับ อาจารย์วัส ไมเคิลโบดัก โทนี่โรบิน โรเบิร์ตคิโยสกิ ไบรอันเทซี่ ทีฮาร์เฟเกอร์ แบรซิงเกอร์ ลาจิฟ และอีกมากมายครับ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าประสบการณ์เหล่านี้น่าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณได้เติบโตมากขึ้น รวมไปถึงหลายคนที่ชื่นชอบศาสตร์ความสำเร็จทำให้คุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น ค้นพบ passion ในตัวเอง และเริ่มต้นสร้างชีวิตด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยจากตัวคุณเองครับ ใครสนใจก็ทักมาที่ ไลน์ แอท ไซน์ โอ พี พี เอ อี เอส เอ เอ็น นะครับ และคุณสามารถติดตามช่องทางของโอป้าอีสานทุกๆช่องทางได้นะครับ เพียงคุณพิมพ์ที่ Google พิมพ์คำว่าโอป้าอีสาน ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้นะครับ แล้วเราพบกันนะครับ โอป้าอีสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ